เบลอ อยากกินกาแฟเราไปบ่ายสองนี่เราได้กินไหม
วัดใจ
พี่ต๊อบ เป็นไงบ้างจากเดินมาสักพักแล้ว
โอ้ย เคียวแว่นทิ่มตาจริง
ไม่ได้มุกอ่ะ
บางครั้งก็เป็นอย่างนี้แหละต่อให้มีเงินมาก็ไม่ได้มีของ
อืม ตอนความผิดหวังของพี่ต๊อบ โอเคครับ สวัสดีคนดูด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่ อี พี ที่สองนะครับเมื่อวานทัวร์ตึกแดงกันเสร็จนะฮะแต่ว่าแบตหมดเลยถ่ายต่อไม่ได้นะครับอันนี้เราอยู่ที่บ้านพี่ต๊อบนะ <laughs> กำลัง
นึกจะถ่ายก็ถ่าย
<laughs> กำลังแต่งตัวอยู่เลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปเดินจตุจักรอีกรอบหนึ่งนะฮะทุกคนยัง mission ไม่สำเร็จนะครับเมื่อวานสรุปว่าจากที่พี่ต๊อบจะไปหากางเกงสรุปได้เสื้อมาสามตัวนะฮะแล้วก็งานวันนี้นะครับที่แกใส่อยู่ก็คือเสื้อที่ไปซื้อมาเมื่อวานนะครับทุกคนเดี๋ยวรอดูในคลิปกันได้เลยนะครับนี่แล้วเสื้อวันนี้ก็พี่ต๊อบให้มาอีกฮะบารมี Mister Black Sheep ดูฮะ <laughs> อย่างเท่เลยอ่ะ
แบรนด์ของเพื่อนนะ
อ๋อ
เทปอาริน
เคปลินนะฮะเคปลินไปฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าพี่ต๊อบจะพาเราไปเที่ยวไหนกันครับวันนี้ทุกคน เบลอ <laughs> ตอนนี้เรากำลังออกจากบ้านพี่ต๊อบครับกำลังจะ
ไปสวนรอบนี้
มุ่งหน้าไปสวนจตุจักรอีกหนึ่งครั้งครับผมตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนะฮะ
อืม มันกูอะ
เบอร์บ้านพี่ต๊อบนะครับผม
มาพูดกันวันนี้เมื่อวานไปตึกแดงวันนี้ไปสวนตึกแดงกับสวนคือที่เดียวกันแต่อยู่คนละฝั่งกันเขาเรียกว่าสวนอะคือฝั่งร้อนตึกแดงคือฝั่งเย็นเพราะมีแอร์
อืม อืม อ่าวันนี้เราจะไปเผชิญความลำบากกันก็นั่นเองอยากกินกาแฟ
<laughs> อืม
ไปไหม
พาไป อันนี้เป็นพาไปร้านนี้ดีกว่า
นะ
ร้านสาขาที่คั่วเมล็ดเองเลยเป็นสาขาที่คั่วเมล็ดส่งสาขาอื่น
เขาเรียกว่าอะไรเจ้าของเจ้าของเมล็ดพันธุ์
ใช่แบบว่าเจ้าของอยู่จะเจ้าของของแบรนด์กาแฟจะอยู่ร้านนี้
อืม
อยู่แค่ตอนถึงวันบ่ายด้วย
ทำไมอ่ะ
มันปิดแล้วไง
เอาเหรอ
ทำเร็ว
แล้วนี่มันบ่ายสองแล้วจาน
ขายมันขายหมดแล้วไง
เราไปบ่ายสองนี่เราได้กินไหม
วัดใจ
<laughs>
ผมกลัวว่าจะไม่ได้ไปมากๆเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันเพราะว่าอาจจะปิดแล้วก็ได้
โอเคครับ อ่าลุย
Dancing, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes,
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟแล้วที่นี่คือที่ไหนครับพี่ต๊อบ
ใช่ นี่คือวัดยุทธยาร้านกาแฟมีชื่อว่าร้านกะยิมนะ
ครับ
ร้านกะยิมเนี่ยเห็นไหม <laughs> กะยิมเป็นชื่อยายพี่
โอ้
ใช่ยายพี่ชอบกินกาแฟมากแล้วพี่ชายพี่จริงๆเป็นคนไม่กินกาแฟแต่ไม่กินเลยแล้วอยู่ดีๆอยากทำร้านกาแฟเพราะว่าเห็นร้านกาแฟกาแฟมาไปไปมาตัวเองทำอ่ะความที่คนไม่รู้แล้วมากินอ่ะมันก็เลยรู้ว่ากาแฟรสชาติอร่อยเป็นยังไงนึกออกปะเรากินทุกวันเราจะไม่รู้นะบางทีอ่ะแต่มันคือไม่ไม่เคยกินเลยจะรู้มันลองกินที่กาแฟนี่เออนี่เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนั้นอันนั้นเป็นอย่างนี้กลายเป็นลิ้นของมันนะลิ้นที่ใหม่มากไง
อ๋อ อืม อือฮึ อืมอืมใช่ เออ อืม อ๋อ
เออพี่ว่านะความรู้สึกมันนะ
อ่าอ่าอ่า
มันเลยจับสัมผัสอะไรได้เร็วมากๆก็เลยเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะมากในวงการกาแฟ
อืม
แล้วก็แบบแบรนด์นั้นแบรนด์นี้เขาก็แบบเออเอาส่งกาแฟมาให้ลองอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะมันเป็นมันเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่เปิดร้านกาแฟอ่ะ
อืม ครับ อืมอืมอืม
อืมสำหรับใครที่มาอยุธยาก็อย่าลืมอย่าลืมมาร้านนี้มีหลักมีสามสาขาสาขาตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นโอเคอย่าลืมไปกัน
ใช่ ครับ เออบอกให้ครบสิ
<laughs> มีสาขาเซ็นทรัลไปง่ายสุดสาขาเซ็นทรัลนะครับสาขาเซ็นทรัลอยุธยา
<laughs> นะครับอ่าฮะ เซ็นทรัลอยุธยา
ใช่
อืม
อันนั้นไปง่ายสุดเอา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 เป็นว่าตรงนั้นแหละแนะนำตรงนั้นเพราะว่ามันจะเปิดดึกสุดแล้วก็เปิดเช้าด้วยอืม
โอเค อ่า โอเคก็คือร้านนี้จะเป็นร้านของครอบครัวพี่ต๊อบนะฮะทุกคน
ใช่
ได้แล้ว
ยังไงให้หยกลองหยกรีวิวให้คนดูหน่อยว่าอร่อยไหม
ได้ครับโอเค
อันนี้คือเครื่องเครื่องคั่วเมล็ด
อือฮึ
ซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นง่ายๆในร้านกาแฟนะ
ครับ
แต่อันนี้คือร้านนี้เนี่ยคือคั่วเองอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้โปรโมทร้านแต่ทำให้เห็นว่าเนี่ยมันคือแบบเราพิถีพิถันเข้าใจใช่ปะ
ใช่ อือฮึ อืม ครับ
ทุกเมล็ดเนี่ยเราคั่วเองมันจะมีมันจะมีเมล็ดของเราเองเลยแต่ตอนนี้ขายหมดไปแล้ว
อืมเออจริงๆถ้าร้านกาแฟทั่วไปหยกก็เห็นใช่เขาจะมีเมล็ดอยู่แล้ว
อืม เขาจะ เขาจะซื้อไปไหนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาส่งมาให้อย่างเงี้ย
เออ ใช่จะจะไม่จะไม่เห็นเครื่องคั่วแบบนั้นนะใช่
อ่าใช่
นะฮะ
ดูสีดูสีนี่โย
เฮ้ย
นมไม่ได้ดึงมาจากเต้านมวัว อันนี้ต้องคนก่อนป่าวะ
ต้องดูดบ้างดูดไล่ขึ้นมาว่า คนก็ได้ครับคนให้เข้า
มาแล้วมันมีมันมีรังกินสองวิธีแหละกดแล้วดูดไล่ขึ้นแต่ถ้าจะให้ง่ายก็คนไปเลย
เออ แล้วแต่คนชอบ เออเอาเอาแบบแบบไอ้นี่ก่อนแล้วกันยังไม่ได้คนแล้วกัน
อืม
เอาง่ายๆก่อน
มึงจะไม่คนมึงก็จะเจอนมล้วนๆเลยนะอ๋อดูดไล่ขึ้นมานะดูดไล่ขึ้นมาก่อน
ใช่ใช่ใช่
เป็นไง
คนคนดีกว่า
ขมไปใช่ไหม
<laughs> มันไม่ขมไปนะ
มันเป็นยังไง
ไม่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 ขมเลยอะกลิ่นกาแฟ
เออจริงที่กินแหละคนกินเขาบอกว่าติดกลิ่นกันคนกินกาแฟติดกลิ่น
อืม กิน ใช่ อืม
อ๋อนี่คั่วเองนี่คั่วเอง
ใช่ มันมันจะแบบว่าไม่กลิ่นขมอ่ะ
เคยกินกาแฟแบบนี้ปะ
ไม่มีกลิ่นไหม้ เคยแต่ว่าถ้าเป็นกาแฟสดอะปกติมันจะมีกลิ่นมากกว่านี้อันนี้คือแบบว่า
อืม ทำไมนะคือไม่ดีนะหยก
ใช่แต่ว่าอันนี้คือมันไม่มีกลิ่นไหม้เลยไงถือว่าโอเคมาก
<laughs> เออ อันนี้คั่วเองปะอันนี้เราคั่วเองปะ
ร้านร้าน
เอ้ยไม่ธรรมดา
นี่ไงไม่หวานเกินไปด้วยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย แนะนำ
แนะนำอะไร
แนะนำ ขยิม
<laughs> โอเคขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณครับไป
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสวน
คนเยอะมาก
จตุจักรแล้วนะฮะ วันนี้เป็นวันเด็กด้วยนะฮะ
อืม
บอกเลยว่าคนอย่างกับซอมบี้เลยครับ หน้าสวนจตุจักร
โคตรเยอะ
คือผิดคาดมากๆ จากที่เราคิดว่าคนจะไม่เยอะ เพราะว่าเด็กคงไม่มา ใช่เด็กไม่มา แต่พ่อแม่เด็กมาเต็มเลย <laughs> พ่อแม่เด็กมาอื้อเลยอ่ะ
คนเด็กปล่อยเนื้อปล่อยตัวเจอ
เออโอ้โหทิ้งเด็กไว้บ้านแต่พ่อแม่เดินเที่ยวอ่ะ ผมมองเข้าไปเมื่อกี้กับพี่ต๊อบนะครับเป็นซอมบี้เลยแต่ว่ารถค่อนข้างติดนะฮะรถค่อนข้างติดเลยแถวจตุจักรนะครับตอนนี้
อืม ปกติชั่วโมงเดียวถึงนี่สองสองชั่วโมงแล้วขับรถมา
ใช่วันนี้เราออกจากบ้านประมาณบ่ายสองนี่ตอนนี้จะสี่โมงนะครับยังไม่ถึงเลย
อืม
ยังไม่ได้จอดรถเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อ ขายวิงแซ่บพี่อ่ะ
เหลือเดียวเองเนี่ย
พี่ต้องเจี๊ยะต้องจอดรถเจี๊ยะแล้ว
มึงต้องกินนะโยก
เมื่อกี้ผมช่วยไปอันหนึ่งแล้ว
เฮียกูกินไม่หมดว่ะ มึงกินได้ไหม
แล้วผมกิน ที่สุดท้ายนี่อย่างนั้นเหรอ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูแบบไม่อยากกินแล้วอ่ะ
เสียดายอ่ะมันอิ่มหรือมันยังไง
กินลำบากขับรถอ่ะ
มันเอียนนี่ไงเดี๋ยวรอจอดเนี่ยพี่รอจอดเดี๋ยวผมให้พี่จัดวิงแซบหนึ่งอันพี่บอกว่ามันไม่มีสิ่งใดเทียบได้นะใน เค เอฟ ซี เนี่ยนะเออมันเป็นวิงแซบที่ดีที่สุดนะใน เค เอฟ ซี เนี่ย
รสชาติมันเยี่ยมไปเลย
ไม่มีใครสามารถก๊อปได้นะ โอเคครับตอนนี้เราถึง ตลาดนัดจตุจักรเรียบร้อยนะฮะด้านหลังของผมจะเป็น จตุจักรเลยนะทุกคนนี่ ข้างล่างเป็นที่จตุจักรแล้วเรามาจอดรถกันที่เดิมนะครับก็คือมิกจตุจักรนะครับผม
ใช่ รถคนเยอะมาก
วันนี้รถก็ห้างติดนะ
จะน้อยมากเลย
เวลาเดินจะน้อยนะครับเพราะว่า
ปิดเร็วเลย
ปิดเร็วครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันฮะทุกคน โอเคมาพี่ต๊อบตอนนี้เราอยู่ในสวนกันแล้วอยู่ข้างล่างแล้ว
ใช่
<laughs> เรากำลังจะไปไหนฮะหา
เรากำลังจะไปโซนวินเทจ
ได้ฮะ
ใช่อยู่ตรงขวามือข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดใครมาก็เอาง่ายๆมันอยู่ทางฝั่งประตูทางออกอ่ะใกล้ๆกันเลย
ใกล้ๆทางออกใช่ไหม
เออทางออกหมอชิดอ่ะ
ทางออกหมอชิด
ใช่มันจะมีอยู่ฝั่งนี้แหละ
หมอ
คือถ้าเดินสวนจะต้องต้องรู้ว่าเดินมาดูอะไรมาดู
เออเราต้องมีเป้าหมายในการมาเดิน
ต้องมีเป้าหมายไม่งั้นไม่ได้อะไรเลยนะ
ถูกต้องไหม เออไม่งั้นเราก็จะซื้อแบบทุกอย่างที่ขวางหน้า
ใช่
เออ
นี่ถึงแล้วเนี่ยข้างหน้าเลย
แต่วันนี้พี่เท่จังเลยมาอยู่แบบว่าตลาดยามเย็น
กูเทศมาตั้งนานเลยอ่ะ
นี่เอาอีกแล้ว
กูเท่มาโดยตลอด
<laughs> กูก็อวยไม่เลิก <laughs>
มึงยิ่งไปกูก็ยิ่งเท่ขึ้นเท่ขึ้นเหมือนมันบัฟให้กู
เออ เออต้องต้องเจอแม่เขาซะก่อนทุกคน <laughs> ลูก
<laughs> อวยยิ่งกับกู
ลูกกับแม่เหมือนกันเดะเลยอ่ะ
ไปไป
โอเคไปไป หน้าตาดีเอาเอาอีกแล้วชมเสื้อกั๊กกันอีกแล้วนะ
ไอตัวนี้
<laughs> มองไม่เห็น
ไม่เห็นเลยเลย
สีดำนั่นน่ะไม่ใช่สีกรม อันนี้ quest ของเรามาหาเสื้อกั๊กนะฮะ
เสื้อขาวโอ้
เสื้อกั๊กพี่ต๊อบเขาก็จะ inspire หน่อยพี่ต๊อบโชว์เสื้อดินี่อันนี้คือเสื้อความจริงแกซื้อมาแค่เสื้อข้างนอกนะทุกคน แกไปติดกระเป๋า
เขาจะเป็น tech ไงคือแบบมันดูเป็น
อืม
techwear หน่อย
เขาเรียกงาน artwork
ใช่ไม่ได้ patchwork patchwork
อ๋อ patchwork อ่านี่
งานตัดแปะแต่เราต้องเลือกอย่างพี่คือจะไม่เลือกแปะมั่วตัวไงโทนมันดูคู่สีที่มันโอเคกันแล้วมาใส่กันอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
ซึ่งจริงๆที่นี่เยอะมากด้วย
เยอะจริงเนี่ยดูดิ
เมื่อวานหาตาแตกไม่เจอ
เออดูวันนี้ครับลงมาเดินสองนาที
เออ
<laughs> จริง
ลงรถเดินมาถึงแล้วเจอแล้ว
ถึงแล้วเนี่ยแล้วและร้านแรกที่แวะก็คือได้แล้วอะ
นี่คือเสื้อเมื่อวาน
นี่ฮะ
เรามาซื้อมาวัดคู่สีกัน
อาร์มเหรอฮะ
ใช่อันนี้เขาเรียกอาร์มมันจะเป็นแบบว่างานที่เราเอาไปแปะเองได้เลย
อ๋อ
ตัวเลือกมันเยอะเราต้องเลือกก่อน
อืมอืม
เพราะนั้นไหนๆก็มีโอกาสเลือกแล้วอย่างเมื่อวานคือมันมีไม่มีโอกาสเลือก
อืมเมื่อวานเป็นแบบวนจนแบบไอ้เชี่ยร้านแม่งน้อยสัตว์
ใช่มันไปเพื่อทดลองไงเมื่อวานนะเพราะว่าเราทำเย็บได้หรือเปล่า
อืม เออแล้วปรากฏว่า ทาดานี่ไงผลงานชิ้นโบแดง
ก็ทำได้ ทำได้มันสวยด้วย มันจะสวยยิ่งกว่านี้ถ้าเราได้ได้เลือกมากกว่านี้
เออ
อืม
อือฮึ
พี่ไม่ได้มาดูเสื้อดูเลยอันนี้เป็นครั้งแรกที่มาดูเสื้อดูกางเกงดูอะไรพวกนี้มีแผน
อืม อืม เออวันนี้แบบมีเป้าหมายมาแล้ว
ใช่สเวตเตอร์แล้วก็มีคอปกบ้าง
อืม
แล้วก็มีพวกฮู้ดบ้างแต่ส่วนใหญ่จะตรงนี้จะเป็นหลากหลายเลยงานคะ
อืม จริงๆไอ้เสื้อแขนยาววันนี้ก็ไม่ได้กะแล้วนะเผื่อดูเล่นๆนะ
ใช่ดูเล่นมีเป้าหมายมามีเป้าหมายมา
เผื่อเจอ อืมอ่าตอนนี้เย็นแล้วนะฮะ คนอย่างเยอะฮะคนเยอะมากตอนนี้ โอเค
ดูดู
ฮะอะไรวะ
ดูดูอะไรเดี๋ยวให้มันดูดูอะไรเดี๋ยวมึงดู
ไหน Nope.
ซูมซูมซูม เฮ้ยจริงๆมันเป็นหน้าตายังไงไม่อยากเห็นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดึงให้เดี๋ยวไปดึงให้ อ๋อโอเคละหล่อแล้ว
<laughs>
ได้หนึ่งตั้มเลย
อย่างเกรียนพี่ต๊อบ เป็นไงบ้างจากเดินมาสักพักแล้ว
โอ้ย เคียวแว่นทิมตาจริง
<laughs> ไม่ได้มุกเหรอ
ไม่ได้มุกไม่ได้คนเยอะ
มันเยอะโคตรเออ
หาของยากมาก แต่มีนะครับแล้วของถูกด้วยนะ
มีมีแหล่งอยู่ ใช่ใช่ถูกกว่าตึกแดง
เยอะ
ใช่
สามเท่า
อ่าถูกกว่าสามเท่า
ถูกกว่าสามเท่าบางอย่างบางอย่างบางอย่างก็พอๆกัน
โอเค ใช่ใช่ใช่ตอนนี้
แต่ไปต่อ
ใช่เดินกันคอแห้งฮะตอนนี้เราพักดื่มน้ำก่อนนะทุกคน
ใช่เป็นน้ำตา น้ำอัดลม
ใช่
หิ้ว
<laughs> น้ำตาน้ำอารมณ์พี่
ราคายี่สิบห้าบาท
ถูกต้องครับยี่สิบห้าบาทไทย
พี่เขาสะดุ้งแรงมากกูจามไม่อยู่
<laughs> ตั้งกล้องไม่ทันเลย
ตามจนกูเขินอะ
<laughs>
มึงขำอะไรเนี่ยมึงถ่ายกล้องอยู่นะ
แล้วที่เยอะก็ไม่ไปจามด้วย จามใครคน อย่างชอบเลย
อ๋อใจแล้วมึง
<laughs> แล้วหันมาหน้ากำลังหลุดเลยเมื่อกี้ เป็นไร
เหนื่อย
<laughs> เหม่อใช่ไหม
แม่งเหนื่อยไอ้เหี้ย
โคตรเหม่ออะ
เราเดินรวมๆเนี่ยมาถึงเชียงใหม่แล้วอะ
<laughs>
รวมระยะเวลา
ตั้งแต่เมื่อวานปะ
รวมระยะกิโลเมตรตอนเนี้ย
กิโลเมตรเหรอ
เออเหนื่อยพอได้เลยอ่ะ
รวม ห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อ เดี๋ยวจะไปดูเสื้อตรงนี้ละร้านนี้ละ
สุดท้ายนะฮะทุกคน
ต้องมาร้านแรกอ่ะ
ใช่ก่อนที่เราจะกลับบ้านกัน
นี่ไง
เจอปะ <laughs> โฉมหน้าของคนจะกำลังจะผิดหวังแต่ว่ายังมีหวังอยู่ ดูสิจะถูกชะตาหรือไม่
แบรนด์อะไรไม่รู้
เป็นเหมือน ป้ายประกาศอบ Nope. เสื้อแห่งยุง ดูฮะ หมดแรงครับหมด
หมดไม่ได้เลย
หมดฮะวันนี้
ดาวเลย
อึ๊บอาการเป็นไง
ไม่ได้เลยวันนี้
<laughs>
ต้องหาให้ได้สักอย่างตอนนี้ความหมายต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าแบบสิ่งที่เราต้องการหาไม่ได้
อืม
เราจะลองดูเสื้อ แดง
อืม
เสื้อสเวตเตอร์สีแดงแทน เอามาตัดเย็บ คิดใหม่ทำใหม่
อืม
เริ่มต้นใหม่
<laughs> เศร้าเหมือนเจออะไรบางอย่างที่เป็นไปได้จากที่เมื่อกี้ท้อ
ตอนนี้แท้แทน
อืม
ติดอะไรปะ ติด
อืม
เนี่ยพอต้องมาใส่จริงๆอ่ะ
อ๋อ
ล้างล้างล้างจักรแล้ ล้างจักรแล้มนุษย์คริสต์มาสอยู่ไงอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้มีมนุษย์คริสต์มาสอยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาเจอ snowman เว้ยทุกคน
<laughs>
ดูดู
โถ่
เขาเจอ snowman พี่ต๊อบบอกโอ้มนุษย์คริสต์มาส
นึกว่าจะไม่มีลาย ชิบหายเลย
เออมนุษย์คริสต์มาสเขาว่า
บางครั้งก็เป็นอย่างนี้แหละต่อให้มีเงินมาก็ไม่ได้มีของ
อืม เขาเรียกว่าของ
ของมันเลือกเรา
ถูกต้อง มันยังไม่ยังมันยังไม่ใช่
เดี๋ยวต้องส่งน้องโยกลับแล้ว
ตั้งแต่ ครับผมผมต้องอำลาพี่ต๊อบแล้วเดี๋ยวพี่ต๊อบไปรอไปส่ง บี ที เอส ตอนนี้ก็มืดแล้วจากที่เราเดินกันมาตั้งแต่บ่ายเป็นไงพี่
ใช่ แล้วก็ มันมีของแต่เราเลือกยังไงมันก็ยังไม่เจอด้วยความที่หลายๆอย่างมัน
อือฮึ ไม่โดนโอเค
แล้วก็มันมีเรื่องนี้ด้วยคือของมันเข้ามาแบบว่า
อืม
เรามาเย็นแล้วด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เนี่ยให้โยกกลับก่อนพี่ก็เดินดูต่ออีกหน่อยนึง
ได้
โอเค
โอเคไป
เจอกันน้องโยกเจอกันคนดูทุกคนบ๊ายบาย
เจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย พี่ต๊อบบอกว่ากูไม่ได้กูไม่กลับ
จริง
เพราะว่า
เรื่องนี้ไม่จบไอสัตว์
<laughs> เขาเป็นคนทำคนเขาเรียกอะไรเป็นคนที่
<laughs> ทำไมทำไม่เสร็จ
เออทำแล้วทำไม่เสร็จแล้วมันจะค้างคาเดี๋ยวก็ต้องมาอีกครับเพราะว่าพี่ต๊อบเขามาไกลนะทุกคน
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวก็มาพรุ่งนี้อีกอ่ะ
ใช่
A few moments later.
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จากไปจตุจักรกับพี่ต๊อบมานะครับผมทั้งสอง part นะครับผมทั้งสอง อี พี ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะผมก็ได้รับประสบการณ์มากมายเลยนะจากพี่ต๊อบไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นการแรปนะฮะจริงๆนี่ถ้าแบตไม่หมดตอนวันที่เรากำลังเดินทางไปบ้านพี่ต๊อบนี่ผมอยากจะถ่าย บรรยากาศตอนที่แบบเรานั่งรถไปด้วยกันแล้วพี่ต๊อบสอนอะไรมากมายให้กับตัวผมนะครับ จริงๆนี่คือไปถ่ายทำนี่พี่ต๊อบไม่ไม่เรียกเอ่อเงินค่าตัวเลยสักบาทนะครับ ผมก็ไปโดยที่แบบว่าเฮ้ยเราเล่นเกมด้วยกันอยู่อะครับทุกคนเราเล่นเกมด้วยกันอยู่เสร็จปุ๊บพี่ต๊อบก็บอกว่าเฮ้ยกูว่าจะไปจตุจักรพรุ่งนี้ไปหาเสื้อว่ะอะไรเงี้ยผมก็บอกเฮ้ยพี่มีเพื่อนไปไหมอะไรงี้โอ้มึงจะมาไหมมึงจะมามึงก็มาผมก็บอกเฮ้ยพี่ถ้างั้นถ้าผมไปผมขอถ่าย vlog ด้วยได้หรือเปล่าเขาก็บอกเออได้สิมาเลยผมก็เอาเว้ยสักครั้งหนึ่งก็ยังไม่เคยถ่าย vlog ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็เกินความบรรยายมากๆเลยสำหรับ vlog ครั้งนี้นะฮะอย่าลืมไปกดติดตามพี่ต๊อบกันด้วยนะครับผมทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น IG Facebook YouTube นะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับไปเป็นยังไงต่อก็ขอบคุณสำหรับการรับชม